ขอแค่แป๊บหนึ่งก็ยังดี มาคุยกันหน่อยเถอะนะ
คุณคังจีวอน ผมมารับคุณแล้วครับ
ทำไมหัวหน้าถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ
จีวอน ฉันไม่มีอะไรจะพูดอีกแล้ว ไปก่อนนะ
ทั้งที่ตอนนั้นบอกแบบนั้น
จีวอน
ไปเถอะค่ะหัวหน้า
เดี๋ยวสิ คังจีวอน ต้องเข้าไปดูในมินิโฮมให้ได้นะ
มินิโฮม หลังเรียนจบเราก็ไม่เคยได้เข้าไปอีกเลย
จะออกรถแล้วนะครับ
ทำไมต้องบอกให้เราไปดูด้วยนะ ทำไมเพิ่งมาบอกเอาป่านนี้ ที่ยิ่งไปกว่านั้น นี่มันสถานการณ์อะไรกันเนี่ย มาที่นี่มีธุระอะไรงั้นหรอคะ
ผมบังเอิญผ่านมาแล้วเห็นคุณคังจีวอนเข้าพอดีนะครับ เห็นคุณกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ลำบาก ก็เลยรับคุณออกมา
เราเผลอรับความช่วยเหลือมาโดยไม่ทันตั้งตัว ถ้าคุณฮียอนรู้เข้าจะต้องไม่ชอบใจแน่เลย จริงสิ แล้วคุณส่งข้อความหาฉันทำไมเหรอคะ
อ๋อ เมื่อกี้ผมแก้ไขไปเรียบร้อยแล้วครับ
เมื่อกี้ เหมือนฉันจะติดหนี้หัวหน้าซะทุกครั้งเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ หัวหน้า